สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลาบปลานิลใส่หนังหมูจ้า ลูกสาวลาบจ้า ผักก็มีต้นหอม สะเดายายได้กินแล้วเด้อจ้า สะเดา สะเดา แล้วก็แตงค่ะ สะเดาออกแล้วจ้ะ สะเดาสดเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้ลวกค่ะ ลูกสาวซื้อสะเดาสด นี่กำนี่ 20 บาทค่ะ นี่ สะเดาสด บ่แม่นกำดอกจ้ะ สองกำ 20 บาท กำหนึ่งมีประมาณสามยอด สี่ยอดนี่ล่ะจ้ะ แพงก็กินเนาะ ของมักจ้ะ แล้วก็มีอันนี้น้ำต้มซุปเด้อ ยายเอามาซอยหอมใส่ เอาพริกไทยใส่จ้ะ ต้มซุป เฮ็ดแทนต้มจืดเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักเผ็ดยายก็จะเอาพริกป่นใส่ นี่จ้ะ พริกป่นอยู่นี่ แล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะ ติ๊บหนึ่งฮ้อนๆ จ้ะ ก่อนอื่นยายก็ขอกินขนมก่อนจ้ะ ขาดขนมบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวไม่สวยจ้า มาเด้อ มาเด้อ อากาศก็เริ่มเย็นเด้อค่ะเด้อ ครึ้ม